กด F ตึกตักตึกตักใกล้ๆกูฮะ
เนี่ยมันอยู่กับน้ำกูเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ไหนวะ
ไปบ้านเล็กแล้วป่ะไปบ้านไปบ้านเล็กแล้วไปบ้านเล็กแล้ว
อ้าวบ้านเล็กบ้านเล็กกูอยู่บ้านเล็กกูอยู่บ้านเล็กกูแอบหลังอยู่บ้านเล็ก อ้าวเฮียไอ้ คิวเลือตัวนี้อีกเหรอคิวเลือพุ่ง นี่กูวิ่งหนีแล้ว
เออตัวเฮียนี่แหละ
ไม่อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่นะกูไม่อยู่
<laughs>
ไอ้เหี้ยเครื่องระเบิด นี่จริง
อยู่ไหนอยู่ไหนมาชุบกูก่อนชุบกูก่อนหิ้วกูหิ้วกู
อ่ะ มึงอยู่ไหนกูอยู่ไอ้ ด้านหน้าด้านหน้าของโบสถ์เลย
บ้านเล็กกูอยู่แถวแถวบ้านเล็ก
บ้านเล็กบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลัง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 
กูว่าอยากดาวคนแรก เพราะว่า perk กูเสียหาย perk หนึ่งเลยถ้าเกิดกูดาวคนแรก หลุดออกจากเสากูเสียหายเลย
ติดตักติดตักมาแล้ววะ
เออมันอยู่ฝั่งฝั่งข้างหลังกูอะ
อันกูอันกูไปทางอื่น
ไปเฮา ต่อเลย มึงมีเต็นท์ป่ะเนี่ย
นะมีทำไม
เต็นท์ก่อนก็ได้
กูเต้นแล้วกูเต้นแล้วกูเต้นแล้ว
เต็นท์เต็นท์เต็นท์เลยเต็นท์เลย
กูเต้นแล้วกูเต้นแล้ว
<coughs>
เอ้า
บักบักบัก เฮ้ยโมกูโดนไล่อยู่ว่ะ
แม่งกูเต้น เต้นโชว์ <laughs> ตึกตักว่ะมันได้ยินตึกตักป่ะวะ
เสร็จแล้วเครื่องนึงสวย อย่าอย่าไปปั่นเครื่องใกล้ๆกันเด้อเดี๋ยว killer มันสิ เฮ้ย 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 มองขวาแป๊บเพื่อนมาทางขวา
มันไปแล้วอะ
มาปั่นทางนี้ต่อ บ่ต้องไปปั่นทางพุ่นแล้วปั่นทางพุ่นเสร็จแล้ว นั่นนั่นเครื่องเครื่องเครื่องไหนวะแป๊บนึงเบิ่งไฟข้างบน
ไม่รู้ว่ะกูไม่เห็นว่ะ
ไฟไฟข้างบนไฟข้างบนเช็คเบิ่งเช็คเบิ่ง นี่ไง
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียคนตีน
เพื่อนโดนอุ้ม มึงมึงหารอเลยรอเครื่องปลดล็อก
อามานะสตาร์สตั๊กคือเฮียอะไรวะ
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ย
อามาที่กูอะ ตึกตักที่กูฮะ เอาพวกมึงอยู่ทางนั้นกันบ่ ทำไมตึกตักใกล้ๆกูเลยวะ เอามึงลม
เฮ้ยแม่งตีที่เดียวตายเลย
ไอ้เหี้ย งั้นกูไปซอยก่อนนะ
โอ้เปิดกูหายแล้ว ซอยเลยซอยเลยซอยเลย
ซอยว่าได้ปะ
ซอยเลยซอยเลยซอยเลย
ซอยเอาซอยซอย โอเคป่ะป่ะวิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน
มันไปฟังตรงข้ามแล้วมันเนี่ยมาหากู
มาไปแล้วไปแล้ว
มาชุบกู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออมาอยู่มาอยู่มาอยู่ เอา ซอย นี่กูโชว์กูทำแบบนี้โชว์แม่งเลย
มาหิ้วหิ้วของหลังหิ้วของหลังหิ้วของหลัง เอาไปลองหิ้วดอก เออหิ้วรถกูเซตอันนี้ก่อนแล้วเซตนี้จังหิ้ว
นี่ไงเพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเต้นโคตรโดนเลย เนี่ย อ่าเสร็จเสร็จแล้วมึงฮิวเลยว่ะ
เปิดกูหายเลยแม่มันนี่
<laughs>
ไปเฮาเครื่องใดเกาะเครื่องนี้ข้างหลังเฮา
กูไปปะ นี่นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไอ้เหี้ยล่มตรงนั้นอีก เอาอู้
โอ้ย แม่งเอ้ยตลอดเลยจังหวะนี้ตลอดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เปิดกดเหี้ย ไปโดนแขวนตรงนู้นเหรอ มึงไปซอยบ่
บ่ กูซอยแล้ว
อ๋อซอยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ ตึกตักใกล้ๆกูฮะ
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
มันตึกตักใกล้ๆกูฮะ
บ่มีกำแพงไอ้เหี้ย
มันตึกตักที่มองกูอะ มันอยู่หม่องไอ้ เครื่องเครื่องปั่นไฟ
มันไปแล้วไปแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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  ปั่นต่อแล้วกู ปั่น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 เต้นเลยเต้นเลยหันนี้เต้นเต้นสิได้เร็ว
เฮียเต้นโคตรโดน กูเลยจะไปห้ามมันเต้นหมองอื่นนะ
มาแล้วมาแล้ว
เต้นทันปะวะเต้นทันปะวะไอ้เฮียกูเต้นบ่ทันวะไปแล้ว กูเต้นบ่ทัน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มาทางนี้อีกครั้งหนึ่ง มาทางนี้มาทางนี้ อ่ะหิวเลือดหิวเลือด
เหี้ย
มันมาเช็คกันแล้วมาเช็คกันแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง มาทางนี้กันมาทางนี้หิวตรงนี้หิวตรงนี้ เอ้า
มันไปแล้ว
ไปไสล่ะ
ฮะมันไปแล้ว
มึงเอาไปไสล่ะ
นี่ไง
มึงบ่หิวก่อนหรือ
นี่ไง
เอามาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว มันมา
กูติดอีหยังวะ
ไอ้ติดหนอนเฮียอะไรไม่รู้อะ คิดเลยตัวนี้มันมันมีหนอนมันมีหนอนติดตัวกูบ่ฮู้ว่ามันแก่ยังไงวะ
อ๋อเออ กูต้องกูต้องฉีดสเปรย์กล้องขาว
อ๋อกล้องขาวอะดิ มันตึกตึกใกล้ๆกูฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มึงโดดไรวะ มึงโดดไรวะกูโดดไรวะ มันมาแล้ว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  มันเห็นกูปะวะมันเห็นกูไอ้เหี้ยมันเห็นกูเขา
บอมันมีรอยเลือดเวลาเขาขอตู้มันมึงห้องเออมึงห้องเนาะ
เออมันเห็นมันเห็นกูมันเห็นกูเลย ตอนตอนนั้นกูไอ้กูเห็นมันนะ กูเห็นมันมองมาทางกูพอดีมันเห็นกูแล้ว
ไปไปไกลๆเฮ้ยมันกลับมาป่ะวะ หิ้วหลังหินหิ้วหลังหิน โอ้แม่งเอ้ย
แล้วกูเดี๋ยวเฮียเรื่องเฮียแล้วกูจะกูเต้นนะ
มึงเฟสแรกกันนะ
เฟสแรกใช่ใช่เฟสแรก
น่าจะกูฉีดสเปรย์ให้
ฉีดทำไมกูบ่มีอันนั่นกูบ่มีหนอน
เอ้ยฉีดไว้ เอาถิ่มแมงเลยหยิบเอารถ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันมาเช็คเครื่อง โอ้ยไปไหนมา
คลิก
มันมาป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะ สำหรับตอนนี้เราก็จะมีรีวิวยา
อ๋อมันไล่โมอยู่
แชนจอยฆ่าแมลงสาบตาย
มันไล่โมอยู่มันไล่โม
คุณต้องฉีดแชนจอยโฟม เดี๋ยวไอเอสปอนเซอร์ ไอ้มึงมีไอ้ติดกล่องปะวะ อ่ะกูไปแล้ว อ่ะกูบ่ไป
มันบ่ได้มาไอ้เหี้ย
อ่ะกูไปแล้ว
โอ้
ที่เดิม
มันบ่มา บักบ้า ต้องมาปั่นต่อแหมไอ้เหี้ยมันบ่มา มันไล่โมอยู่มึงเห็นบ่อนหางกระดิกกระดิกอยู่นะแมงมุม เหลืออีกสองเครื่องเองไอ้เหี้ยเฮ้ยเหมือนมันจะมาเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ารักกูไอ้เหี้ยเขามาน่ารักไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเห็นกู
เขาทำอะไรวะตู่มึงเขาทำอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยกูติดเข้าตู้ กูติดวิ่งเข้าตู้ ไอ้เหี้ยเฟสสองแล้ว
บ่มันแบกมันแบกมึงได้เลยถ้ามึงเข้าตู้น่ะ มันมันบ่ต้องตีมึง เพราะมึงบ่ได้เจ็บพร้อมเมื่อกี้นี่หรือมึงเจ็บวะ
กูเจ็บกูเจ็บ
พันลาเลยพันยาเลย เออนั่นแหละ
กูกูเจ็บมัน
นี่สิบ่ดีกว่าตีกูสิได้กูสิได้แย่งไฟสายใส่พร้อมกูมีไฟสายอยู่
อ๋อ
เออบ่ต้องเข้าตู้รอบหน้า
เอา
เออ ทำโทษทำโทษแทงดอกหนึ่ง มาใกล้เสร็จแล้วไอ้เหี้ย เอ้า
อ่ะก็กูเต้นรอ
รอเครื่องล็อกรอเครื่องล็อกรอเครื่องเต้าล็อก
กูเต้นรออ่ะ
เต้าล็อกไหมเต้าล็อกไหม เออ
เฮียปันขดเร็วเลย
ไปวิ่งละไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยมามา เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไปมันเล่นกลับไปกลับไปมันไปทางมึงละ
ไม่เห็นกูหรอกว่า ดู กระจอก
มาปั่นไฟในเครื่องในบ้านเล็กปั่นไฟในบ้านเล็กกัน
บ้านเล็กไหนวะ กูกูอยู่ในบ้านใหญ่ตอนนี้ บ้านเล็กตรงไหนวะ
เฮ้ยมันมาแล้ววะไอ้เหี้ย
กูนี่ติดตักติดตักเรื่อยๆเลย
อุ้ย
ตึกตักตึกตักใกล้ๆกูฮะ นี่ไงนี่ไง <laughs> อยู่ในบ้านเล็กอะกูไปแล้ว <laughs> มึงเป็นไรบ้านเล็กคนเดียวเลย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่ปั่นไปปั่นไป
ไม่รู้กูหาเครื่องไม่เห็น เครื่องน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งหาปั่นเครื่องกัน
ไปแล้วไปแล้วกูนี้แล้วกูนี้แล้ว ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
เต้นอยู่กูเต้นอยู่กูเต้นอยู่
เฮ้ยกูต้องพับแล้วไอ้เหี้ย
เอาหมูปันอยู่ใส่วะ หมูปันสองคนอยู่นั่น ปันได้ปะวะ
สวยสวยสวย
ไอ้ไอ้กูเปิดประตูอยู่ไอ้ด้านด้านหน้า ด้านหน้าของโบสถ์เลย ด้านหน้าของโบสถ์ครึ่งนึงละ
เออเออจุกอยู่จุกอยู่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่ ทางไหนวะไอ้เหี้ย
ด้านหน้าของโบสถ์ด้านหน้าของโบสถ์เลย พวกมึงอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูมัน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่สเปรย์แมลงสาบกูเลยวะ มานั่งคุยมานั่งคุย นี่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา มันมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กใส่กูแล้ว
รอดรอด
มันมาตึ๊กตึ๊กทางกูอะ ไอ้เหี้ยจับกูไม่ได้หรอกวะไปเลยไปเลยไปเลยมันมันมันอยู่ทางออกนี่มันอยู่ทางออกนี่
มึงออกไป
ออกแล้ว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 เมื่อกี้มันอยู่มาทาง
กูจุกจน เออมานั่น
เมื่อกี้มันอยู่ทางออกกูเมื่อกี้นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
มันมาแล้ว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  ไอ้ โดนไปหนึ่ง ไอ้เหี้ยไปแล้วข้านออกไปแล้วคนหนึ่ง
<laughs>
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพื่อทำอะไรมา
ตัก เบิ่งมันดูเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมันเพื่อนรอดปะวะรอดปะวะ
กูเบิ้งอยู่กูเบิ้งอยู่เบิ้งอยู่ ไม่รู้อ่ะเออนี่รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่นี่มันมันวิ่งออกแล้วมันวิ่งออกแล้ว
มันมาอีกทางหนึ่งบ่หรือว่ามัน
เออมันมันมันแล่นออกมาอีกทางหนึ่ง
อันนี้วะ เออ เผื่ออีหยังวะเผื่ออีหยังคือคือคือออกทางนั้น
รอด บ่หูอ่ะ
มันง่ายโพดติ <laughs> มันง่ายโพดติฮึ <laughs>
รอดหมดทุกคน
ไอ้เหี้ย